รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์กพอยท์ ที วี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย เสนอ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ นี่คือเวทีนำเสนอจินตนาการของเด็กไทย เราไม่คาดหวังว่าสิ่งที่เด็กๆคิดจะต้องทำได้วันนี้หรือเดี๋ยวนี้เราสามารถรอคอยให้สิ่งที่เด็กคิดเกิดขึ้นได้ในอนาคตเติบโตไปพร้อมกับจินตนาการของเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ครับ รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Honda ออโตโมบิล ประเทศไทย และนี่คือซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลก จากกว่า หนึ่งหมื่น ผลงานจินตนาการมีเด็กๆคนเก่งของเราได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ เด็กที่มีผลงานโดดเด่นที่สุด หก ผลงานจะได้ไปทัศนศึกษาที่ดินแดนแห่งจินตนาการประเทศญี่ปุ่น และเด็กๆที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด หนึ่ง คน จะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ใครจะได้รางวัลทรงเกียรติเหล่านี้ เราจะได้ทราบผลภายใน สาม เดือนที่นี่ครับ
ตู้แคชเชียร์อัตโนมัติครับ
เครื่องแปลงน้ำให้เป็นอาหารครับ แปลงโมเลกุลของน้ำทะเลให้กลายเป็นอาหาร
ต้นไม้นี้สามารถผลิตก๊าซออกซิเจนได้เหมือนต้นไม้จริง
คนบินขึ้นไปเยอะๆมันจะไปการจราจรมันจะไปติดขัดข้างบนไหมอ่ะ
บนอากาศมันจะมีที่กว้างกว่าพื้นดิน
มันจะเคลื่อนไหวเหมือนไส้เดือนนะ เป็นลูกคลื่นไป
เมื่อตามันมองเห็นยุงลายเซ็นเซอร์ทำงานขั้วบวกและขั้วลบจะยิงกระแสไฟฟ้าไปช็อตยุงลายตาย ผมว่าคงไม่เป็นหวานนะครับเพราะยุงเพราะแมงมุมเป็นคนทำ
กรรมการสามท่านที่จะทำหน้าที่ตัดสินและให้คำแนะนำน้องๆคือกรรมการสามท่านนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ผู้สร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงรองศาสตราจารย์ดรชิดเลาวัฒนา นักเขียนนักเต้นเท้าไฟนักวิจัยดรโน้ตมาริยาโชติสกุลรัตน์ ศิลปินผู้ใช้จินตนาการสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานคิดงานเขียนและงานเพลงพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยง กรรมการของเราครับอาจารย์ชิดดรโน้ตและพี่จุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราคัดเด็กไปคิดในรอบต่อไปได้แล้วห้าคนวันนี้ต้องช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับผม
จินตนาการแรกนี้เป็นจินตนาการของคนใจบุญครับ
วันนี้น้องเฟื่องใส่ชุดอะไรมาในรายการครับเนี่ย
วันนี้เหรอคะวันนี้หนูใส่ชุดน้องหมามาค่ะ ถ้าหนูแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้หนูได้ประสบการณ์กลับบ้านก็พอค่ะ
ไปลุ้นผลงานของน้องเฟื่องว่าจะใจบุญกันแบบไหนครับ
ได้เวลาของน้องเฟื่องกับเครื่องให้อาหาร Feed Me Food Please สวัสดีครับ <laughs> ที่บ้านหนูเลี้ยงเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาไหม
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงกี่ตัวลูก
สองตัวค่ะ
เวลาเรียกหมาทำไงลูก
ถ้าตัวน้องก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ
ถ้าถ้าตัวพี่
ตัวพี่ก็
อ๋อดุขึ้นมาหน่อยแล้วถ้าเวลาเรียกเพื่อน
ค่ะ เพื่อนมานี่หน่อย
นึกว่าเวลาเรียกเพื่อนจะเห่าด้วยทำไมไม่ลองเรียกเพื่อนด้วยการเห่า
เดี๋ยวเพื่อนโกรธนะคะ
เต็มที่นะลูกนะประจำที่ครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อครับความคิดสร้างสรรค์ห้าคะแนนการนำเสนอสามคะแนนและไหวพริบสองคะแนนกรรมการสามท่านมีคนละสิบคะแนนรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเสนอผลงานชื่อว่า Feed Me Food Please ค่ะเป็นเครื่องจ่ายอาหารให้สุนัขจรจัดและคนขอทานตัวนี้นะคะ จะมีแผงโซลาร์เซลล์ติดอยู่ที่หลังคาค่ะเมื่อถูกแสงมันก็จะเก็บแสงมาค่ะแสงก็จะซึมผ่านหลังคานี้เมล็ดชีวภาพข้างในก็จะค่อยๆกลายเป็นอาหารค่ะเลเซอร์ที่หนึ่งจะเป็นเลเซอร์ตรวจวัดความหิวค่ะเลเซอร์ที่สองเป็นเลเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายค่ะว่าป่วยหรือเปล่า เมื่อตรวจพบว่าหิวเลเซอร์ก็จะทำงานผ่านกลไกเหล่านี้ค่ะ เท่านี้เราก็ได้อาหารออกมาเลี้ยงหมาแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะลดจำนวนค่าอาหารออกไป และเราก็ จะเหลือเพียงแค่จำนวนสิ่งมีชีวิตที่เราจะต้องให้อาหารและค่าความเร็วนั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับ อยากถอดไหมลูก เออ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าหมาตัวไหนหิวหมาตัวไหนอิ่มเลเซอร์มันบอกได้ไงครับ
ก็เลเซอร์ตัวนี้ถ้าตรวจภายนอกไม่ได้มันก็จะตรวจเข้าไปในกระเพาะค่ะ
อ๋อมันยิงเข้าไปเห็นในกระเพาะว่ามันมีอะไรอยู่ในกระเพาะเปล่าสุดยอด
ค่ะ
เครื่องนี้นี่มันใช้ได้กับทุกตัวหรือเปล่าคะใครเดินไปผ่านไปผ่านมาถ้าหิวมันก็ให้หมดเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
คือหมาทุกตัว เดินผ่านได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคนนะลูก
คนก็ได้ค่ะ
อ๋อคนได้ด้วยเหรอครับคนคือกินอาหารแบบเดียวกับที่หมากินป่ะครับ
ค่ะ จะเป็นอาหารสำเร็จรูปเหมือนข้าวผัดปูอะไรแบบ
อ๋อ
หนูเคยได้ยินคำว่าหมาหมู่ไหม
รู้จักหมาหมู่ไหม หมาหมู่
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าหมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาทีละตัวนะมันจะมีปัญหากับเครื่องนี้ไหม
ถ้าเกิดมันแย่งกันเราช่วยได้ไหมหมาแล้วมันแย่งกันกิน
มีมีวิธีจัดคิวให้หมามันเรียงลำดับไหม
เออ
โอ้โห นั่นสิครับ สุนัขเวลาหิวนี่กรูกันเข้ามาอย่างเดียวเลย น้องเฟื่องจะให้เครื่องนี้จัดการอย่างไรล่ะครับ
ก็มือก็จะช่วยส่งไปให้อาหารตัวที่มาก่อน
แล้วถ้าเกิดไอ้ตัวใหม่ก็มาแย่งไอ้ตัวแรกอีกครับมือจะทำไงครับตัวใหม่ก็แย่งไปอีกแล้วตัวใหม่มาแย่งไปอีกแล้ว
มือก็อาจจะจับมาอีกแล้วให้ตัวแรกก่อนนะคะ
อ๋อดึงกลับมาคือถ้าเกิดแย่งไปตัวแรกคือดึงกลับให้ตัวแรกใหม่โอ้
ค่ะ
โอเค
ชัดเจนมากครับ จะดีแค่ไหนถ้าโลกนี้มี Feed me food please
โอ้ยนี่เราไม่ได้กินอะไรมาสองอาทิตย์แล้วนะ เราตรวจพบว่าพวกเจ้าเป็นคนจรจัดเอานี่ไปเลย เออรอดตายแล้ว มีอะไรเหรอ โอ้ยเบอร์เกอร์ของเขา จื้ยเหลือแต่กระดูกใครก็จะกินกันแล้วโอ้ย
สิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อได้อาหารแล้วต้องไม่แย่งกันนะครับจินตนาการของน้องเฟื่องจะได้คะแนนจากท่านคณะกรรมการกี่คะแนนครับ ดรชิดครับ
ผมกลับไม่ห่วงตรงนั้นนะเพราะว่าถึงแม้คนกับหมาจะแย่งกันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีให้แย่ง
โอ้
งั้นผมให้คะแนนละมีเยอะมาก
เยอะมากเตรียมไว้เยอะมากครับกี่คะแนนครับเฟื่อง จากอาจารย์ชิดนะครับ แปดคะแนนครับ
ที่คิดว่าจะไปช่วยคนแล้วก็หมาที่ไม่มีอาหารใช่ไหมคะแต่พอทำเครื่องอันนี้ออกมาเนี่ยพวกของอาหารที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็ต้องเสียเงินซื้อมาอยู่ดีจุดนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องไปคิดเพิ่มเติมว่าทำยังไงถึงจะตอบปัญหาได้ค่ะ
คะแนนที่ได้ อีกหกคะแนนเป็นสิบสี่คะแนนครับ
ให้น้อยไปเปล่า ดู น่าให้น้อยไปเนาะ
พี่จุ้ยว่าไงล่ะครับ
เห็นยิ้มอย่างนี้ <laughs> ตัดคะแนนโหดนะนี่ดูดูดูอย่างนี้นะ นี่
ลุงจุ้ยให้กี่คะแนนครับ
คะแนนไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะลูก
โอ้โหอีกแปดคะแนนเป็นยี่สิบสองคะแนนครับ เก่งมากครับเก่งมากมาทางนี้ลูกโอ้โห คนแรกจินตนาการน่ารักมากได้ไปแล้วยี่สิบสองคะแนนครับช่วงหน้าจินตนาการที่สองมีข่าวดีมาบอกครับเตรียมบอกลายุงลายครับ อ่าขอบคุณกรรมการด้วยลูก
นี่คุณลูกก็ทำที่หย่อนเงิน เครื่องจะได้มีเวลาไว้ไง
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก
นี่คือซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลกเวทีนำเสนอจินตนาการของเด็กไทยนะครับอาจารย์ครับตอนเจ็ดขวบเรามีวิธีป้องกันแก้ไขปัญหายุงลายยังไงฮะ
ไม่มีอะไรปล่อยให้เขากัดอ่ะก็
ยอมยอมไม่กัดเลย
ทำทานไปแต่ก็ได้ไข้กลับมา
ดรโน้ตนะครับ
ก็ โดนกัดจนชินนะคะจนไม่รู้สึกแล้วค่ะ
กัดจนชิน พี่จุ้ยไหวนะฮะยุงกัด
ผมมาหมักเป็นลูกน้ำเลย
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
ถูกต้อง ใช่ครับ
แต่น้องผมคนนี้ครับมีวิธีป้องกันแก้ไขปัญหายุงลายแบบไฮเทคครับ
น้องเฟิร์นเด็กเก่งอีกหนึ่งคนที่ผ่านเข้ารอบมารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะ มีพี่ป หก สองคนเขามาบอกว่าน้องสุดยอดมากเลย
และเครื่องที่ช่วยกำจัดยุงลายชิ้นนี้จะถูกใจกรรมการหรือไม่ไปลุ้นกัน
พบกับน้องเฟิร์นกับผลงานขวดน้ำไฮเทคกำจัดยุง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆบอกว่าน้องเฟิร์นรู้สึกเกร็ง ยังเกร็งอยู่ไหมลูก
ค่ะ
เต็มสิบนี่เกร็งเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่รู้
ผมไม่รู้เลยเดี๋ยวชาร์จพลังชาร์จพลังเฮ้ยชักโอ้ ดีขึ้นไหมหรือไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยอะไรเลยฮะ เชื่อว่าเราทำได้นะครับ
ค่ะ
อ้าวปรบมือกับน้องเฟิร์นเป็นกำลังใจด้วยครับเชิญเลยลูก เกณฑ์การให้คะแนนมีสามหัวข้อคะแนนความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอและไหวพริบกับกรรมการสามท่านรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
จุดเด่นของเครื่องนี้คือ สามารถกำจัดยุงได้ในปริมาณมาก และสามารถนำซากยุงที่ตายแล้วไปเป็นปุ๋ยของต้นไม้ได้ค่ะ หลักการทำงานนะคะ
เราเริ่มที่กดปุ่มกลิ่นเลือดเพื่อให้กลิ่นเลือดล่อยุงค่ะ จากนั้นตาที่อยู่บริเวณฝาขวดก็จะมองหายุง เมื่อพบยุงแล้วก็จะส่งคลื่นสัญญาณมาที่ประตู และประตูก็จะเปิดค่ะ ประตูจะเปิด สิบห้า นาทีนะคะ สมมุติว่า สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ประตูก็จะปิดค่ะ แล้วก็กดปุ่มมือตบเพื่อให้มือตบตบยุงค่ะ เมื่อยุงตายหมดแล้ว ก็ถอดก้นขวด นำซากยุงที่ตายแล้วไปเป็นปุ๋ยของต้นไม้ค่ะ
ขอบคุณมากครับแม่ เป็นจินตนาการที่น่าสนใจมากนะครับ
ตื้นตื้นตันใจมากเลยเห็นวิธีคิดที่เป็นระบบมาก แต่ว่าเลือดนี่เราต้องใช้เลือดคนไหม
ใช้เลือดคนผสมนิดนึงก็ได้ค่ะ
ผมนิดนึง
ค่ะ
พอเป็นหัวเชื้อเนาะแล้วทำไมต้องพอสิบห้านาทีตอนที่เราที่เราฝามันเปิดอ่ะ
ค่ะ
ยุงมันจะออกไหมอ่ะ
ยุง
ก็ยุงมันยุงอ่ะบางส่วนตัวสองตัวอาจจะออกก็ได้ค่ะ แต่บางส่วนอาจจะมาตอมกลิ่นเลือดในขวดค่ะ
ถ้าเกิดมันรู้ตัวเอ้ยเราโดนหลอกเว้ยโดนหลอกเข้ามายุงรู้ตัวก่อนมั้ย
คือคือเขาตบแบบเขาตบสามร้อยหกสิบองศานะครับเขาตบเขาตบทั่วนะครับเขาตบทั่วนะครับ
อ๋อตบมาเลยเข้ามาตบเลยฮะ อ๋อเข้ามาหลุดแล้วโดนถอยกลับไม่ได้แล้วโดนตบ
ตบทั่ว
แล้วแล้วคุณลูกทำไมต้องไปตบเขาเขาเข้าไปหรือเขาก็ตาย
คือถ้าสมมุติว่าเขาเข้าไปแล้ว แล้วทีนี้เราจะล่อยุงครั้งต่อไปใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ตบประตูเปิดแล้วยุงที่อยู่ในนี้อาจจะออกไปได้ค่ะ
อ๋อ
คือคือจะเปิดยุงกลุ่มใหม่เข้ามาฮะ
อ๋อมันก็ต้องรีบตบก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปบอกเพื่อน
คือ ครับเนื่องจากวงจรชีวิตยุงสั้นใช่ไหมฮะ
อ่า
ดังนั้นอีกเจ็ดวันต้องตายก็ไปวันนี้เลยแล้วกัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เราจะมาดูกันว่านะครับเมื่อมียุงมากวนใจจะดีแค่ไหนถ้าหากว่ามีจินตนาการของน้องเฟิร์นครับ
หอมจัง ทางนั้นไงลุยเลย <laughs> ฟิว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  ไหนอะคน นั่นไง แปลกๆนะมีแต่มือ ถึงมือพวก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  เฮ้ยมือ โอ้ยรวมเลยเรา
แหมดูภาพการ์ตูนแล้วเป็นปาร์ตี้ยุงที่น่ากลัวจริงๆนะครับส่วนจินตนาการนี้จะได้คะแนนมากน้อยเท่าไหร่ต้องฝากไว้ที่ท่านคณะกรรมการครับ
น้องเฟิร์นต้องได้คะแนนรวมมากกว่า ยี่สิบสอง คะแนน ถึงจะมีโอกาสลุ้นเข้าไปคิดในรอบต่อไป
พี่จุ้ยครับ
ชอบความเป็นเหตุเป็นผลและกลวิธีมากๆเลย
คะแนนที่ได้น้องเฟิร์น โอ้โหเก้าคะแนนครับ
ชอบที่คิดง่ายๆอะค่ะยุงกินเลือดก็เอาเลือดมาล่อเข้าไปฆ่ายังไงก็ตบเหมือนที่ตบยุงธรรมดาเอาไปเท่านี้ค่ะ
คะแนนที่ได้จากดรโน้ตนะครับ โอ้โหได้เก้าเท่ากันเป็นสิบแปดคะแนนแล้วครับ
อีกอย่างน้อยแค่ห้าคะแนนเท่านั้นจะขึ้นนำได้หรือไม่
เพราะว่าคนประดิษฐ์นี่มีหลักการ present งานมีระบบจบด้วยการตอบอย่างฉะฉาน ให้เต็มที่เลย
โอ้ยได้สิบครับรวมเป็นยี่สิบแปดคะแนนครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับเป็นยังไงบ้างลูกก่อนขึ้นบอกว่าเกรงตื่นเต้นมากตอนนี้ความรู้สึกเราเป็นไงคะ
รู้สึกโล่งมาก
โล่งมากเลย
มือมันไม่เป็นเดี๋ยวไม่เป็นไข้เลือดออกตายหรอไม่เลือดเลือดเยอะแยะเลยตบยุง
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะมือไม่มีชีวิต
มือไม่มีชีวิตไม่ติดเชื้อโรคนะฮะสนุกสนานมากวันนี้ครับแต่จินตนาการต่อไปนะครับสนุกกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกนี้ไม่มีรถชนกันรถไม่ยอมชนครับรถไม่ยอมชนกันช่วงหน้าอย่าพลาดครับ โอ้โหเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก
ซุปเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลกครับอุบัติเหตุรถชนเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับอาจารย์ชิดครับทำไมรถชนฮะ
รถนี่มีมวลแล้วก็มีความเร็วเยอะมีพลังงานจลน์เยอะ
ครับ ครับ
งั้นการตัดสินใจของมนุษย์เนี่ยกว่าประสาทตาจะส่งไปที่สมองสมองส่งมาที่เท้าเพื่อเหยียบเบรกเนี่ยบางครั้งในเสี้ยววินาทีเราไม่ทันการตัดสินใจของเราช้า
ครับ สิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วครับจากจินตนาการของน้องน่านครับ
แม่น้องน่านครับดูท่าจะตื่นเต้นมากเลยนะครับ
กลัว ผมกลัว ว่าถ้ากรรมการถามผมตอบไม่ได้ครับ
ไอเดียของเราตอบกรรมการได้อยู่แล้วครับกับจินตนาการที่เพิ่มความปลอดภัย
น้องน่านกับจินตนาการกันชนพลังแม่เหล็ก สวัสดีครับก่อนมานี่มีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมฮะ
เจ้าที่โรงเรียน
นี่มีขอเจ้าที่ด้วยไปบอกเจ้าที่ว่าอะไรลูก
ขอให้ติดรอบนี้
ขอให้ติดรอบนี้อ้าวซึ่งติดแล้วนี่
ผ่านไปรอบหน้า
ขอให้มีกำลังใจและทำให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
เชิญประจำที่เลยครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มีสามหัวข้อกับคณะกรรมการสามท่านรวมสามสิบคะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
กันชนพลังแม่เหล็กครับกันชนนี้แตกต่างจากกันชนธรรมดาตรงที่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแม่เหล็กแรงสูงทั้งหน้ารถและหลังรถ ทั้งรถของเราและรถของคนข้างหน้าหรือข้างหลัง โดยเมื่อติดกันชนนี้นะครับเราสตาร์ทรถกันชนนี้ก็จะเริ่มทำงานโดยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะทางคอยตรวจจับว่าถ้ามีรถเข้าใกล้ภายในรัศมี สองจุดห้า เมตรถ้ารถจะชนถึงแม้จะเหยียบเบรก กันชนนี้ก็จะส่งคลื่นจากที่ส่งคลื่นไปทำให้รถข้างหน้าหรือข้างหลังกำลังจะชนทำให้เปลี่ยนเป็นแม่เหล็กแรงสูงที่มีขั้วเดียวกับรถของเรา แล้วผลักกันทำให้รถชะลอลงและหยุดในที่สุดแค่นี้รถก็จะไม่ชนกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน่านครับขอบคุณมากครับ น่าสนใจมากครับน่านแต่นั่นหมายความว่าทุกคนในถนนต้องใช้กันชนนี้ใช่ไหม
อ่าอันนี้จริงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ทุกคนก็ได้ครับ
ครับ
คือนี่สามารถเปลี่ยนในข้างหน้า
ถ้าเป็นแม่เหล็กได้ด้วย
อ๋
ครับ
อ๋อมันแมกเนไทซ์มันไปเหนี่ยวนำให้ข้างหน้าเป็นแม่เหล็กด้วย
ออ๋อ อ๋ออ๋อ คือทำให้ข้างหน้าจากเหล็กมีสถานะเป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กด้วยอ๋อเข้าใจ
ถ้า
อ๋อ
เข้าใจ
เกิดเราไปชนคันข้างหน้าปรากฏว่าเขาติดอีกยี่ห้อแล้วเขาเปลี่ยนให้มันเป็นขั้วที่เป็นขั้วตรงข้ามกับเราอ่ะก็ดูดกันเลยสิชนกันเลยทำยังไงอะคะ
อ่า
อ๋อกันชนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นขั้วเดียวกันเท่านั้นครับ
อ๋อคือยังไงก็จะต้องไปสู้กัน
คือจะต้องขั้วเดียวกัน
เออยังไงมันก็
ให้ได้
ต้องดันกันต้องต้องดันกันอ่า
ต้องเป็นขั้วเดียวกันครับ
ทีนี้คันเหลืองเนี่ยมันวิ่งมาปุ๊บ
ครับ
มันจะไปชนคันสีฟ้า
ครับ
ครับ
มามันเปิด <laughs> ไอ้กันชนปุ๊บใช่ไหม สีเหลืองก็เลยไปดันสีฟ้า
อ่า
สีฟ้าก็เลยตกเหว
จะแหกโค้งไหม
เลย มันไม่ชนมันกำลังจะเข้าโค้ง
คำถามคือจะแหกโค้งไหม คือคือมาเร็วปุ๊บพรวดออกไปเลยลูกทำไงอ่ะ
มันตกเหวไปเลย
อ๋อมันมันไม่แรงขนาดนั้นที่ผมบอกว่ามัน
ครับ
ไม่แรงเกินแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนข้างหลังเขาจะมีกระจกใช่ไหมครับเขาก็เห็นรถจะมาชนปกติคนเราก็ต้องเหยียบเบรกอยู่แล้ว
ครับ อ่าคือถ้าจะตกเหวจะเปลี่ยนกันชนไปไม่เหล็กดูดเอาไว้พี่ไม่ให้ตกอันนี้อันนี้ผมคิดเอง
ว่าถ้าสนใจไอเดียของพี่ซุปไปปรับใช้ได้นะครับน้องน่าน ไม่ผลักอย่างเดียว มีระบบดูดติดกันได้ด้วย
จะดีแค่ไหนครับถ้าโลกนี้รถทุกคันติดกันชนแม่เหล็ก
ยืน
เอียดข้ามได้แล้ว
ระบายเบรกแตกปีดปีด ดึง
โอ้โห ของเขาดีจริง
จับ
ใครเปิดฝาท่อไปเนี่ย
ชมการ์ตูนสนุกๆไปแล้วได้เวลามาลุ้นคะแนนแล้วครับ
น้องน่านจะต้องได้คะแนนรวมมากกว่า ยี่สิบแปด คะแนนครับ ถึงจะมีโอกาสเข้าไปคิดในรอบต่อไป
อาจารย์ชิดครับ
การที่เขาใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันเร็วมากมันสามารถช่วยการตัดสินใจได้ได้ได้ทันใจกับพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นอันที่สองนี่ชอบลักษณะของน้องเขาคือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า spontaneous คือเขาเขาตอบทันทีเหมือนกับเขาเจ๋งอะทำไมกรรมการไม่รู้เรื่องเลยเขาทำมาอย่างดีแล้วเขารู้ทุกอย่างนะมันผมผมก็ให้คะแนนเต็มที่เหมือนกันนะ
คะแนนที่ได้ครับ เท่าไหร่ครับ อุ้ยเกินแปด เก้าโอ้โหสิบคะแนนครับ สิบคะแนนครับ
ห่วงอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาไปใช้เนี่ยน้องอาจจะต้องไปล็อบบี้ออกกฎมาเลยว่าขั้วต้องเป็นขั้วไหน ไม่ใช่แบบบางคนเปลี่ยนเป็นขั้วบวกขั้วลบก็กลายเป็นชนกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปเท่านี้ค่ะ
คะแนนที่ได้ แปดคะแนนครับรวมเป็นสิบแปดคะแนนครับ
น้องน่านต้องได้สิบคะแนนเต็มจากพี่จุ้ยเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์เข้ารอบ
คือ ความคิดที่ดีเนี่ย มันเขาเรียกว่าดาบสองคมแล้วก็เป็นคนเดินทางบ่อยก็เลยยังรู้สึกว่าในขณะที่เราต้องการความปลอดภัยบางทีอาจจะเกิดอันตรายก็ได้
คะแนนที่ได้ ได้อีกหกคะแนนรวมเป็นยี่สิบสี่คะแนนครับมาเก่งครับเก่งมากครับเก่งมากครับ เป็นรายการที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย
ตัวแทนกลุ่มของเราที่ได้ไปคิดในรอบต่อไปก็คือน้องเฟิร์นครับยินดีด้วยครับ เพื่อนอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนไหม
สู้ๆนะเฟิร์น
สู้ๆนะครับน่านะครับ
เป็นกำลังใจให้ได้ไปญี่ปุ่นนะ
โอ้น่ารักมากขอบคุณมากครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องคิดเฉพาะในรายการเท่านั้นนะครับคิดที่บ้านคิดที่โรงเรียนก็ได้ขอเพียงอย่าหยุดคิดคิดให้กระหึ่มโลกครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ เย
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็ก้ๆอย่าดูถูกความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลกไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก